บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกัน ประจำวันที่ 23 เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ยิงได้เยี่ยมจริงหรือ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 136 ข้อที่ 10 ถึงข้อ 26 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 136 ข้อที่ 10 ถึงข้อ 26 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถวายแด่พระองค์ ผู้ทรงตีอียิปต์ทางบรรดาลูกหัวปี เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงนำอิสราเอลออกมาจากท่ามกลางเขา เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งและพระกร ที่เหยียดออก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ถวายแด่พระองค์ ผู้ทรงแบ่งทะเลแดงออกจากกัน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจ และทรงให้อิสราเอลผ่านไปท่ามกลางทะเลนั้น เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจ และทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพของท่านเสียในทะเลแดง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ถวายแด่พระองค์ผู้ทรงนำประชากรของพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดาร เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ถวายแด่พระองค์ ผู้ทรงตีพระมหาราชาทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงสังหารพระราชาพระนามอุโคต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจ มีสิโหนพระราชาของคนอาโมไร เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และโอก พระราชาแห่งเมืองบาชาน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และประทานแผ่นดินของเขาให้เป็นมรดก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้เป็นมรดกแก่อิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คือพระองค์นี่เอง ผู้ทรงระลึกถึงเราในฐานะต่ำต้อยของเรา เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากศัตรูของเรา เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ผู้ประทานอาหารแก่เนื้อหนังทั้งปวง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงเป็นนิจ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับ เมื่อการ์ตูนแบมบี้ของวอลต์ดิสนีย์ ได้ออกฉายอีกครั้ง บรรดาพ่อแม่ต่างได้รำลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กกับลูกๆนะครับ คุณแม่วัยสาวซึ่งสามีเป็นนักเดินป่าตัวยงพร้อมห้องถ้วยรางวัลที่น่าประทับใจเป็นหนึ่งในนั้น เธอและลูกน้อยที่อยู่ข้างๆได้สัมผัสถึงช่วงเวลาที่บีบคั้นและเศร้าโศกเมื่อแบมบี้สูญเสียแม่ให้กับนายพราน จนถึงวันนี้ในการสังสรรค์ของครอบครัวเธอมักจะระลึกถึงความอับอายเมื่อลูกชายตัวน้อยตะโกนอย่างไร้เดียงสาในโรงภาพยนตร์ว่า ยิงได้เยี่ยม คุณผู้ฟังครับเราหัวเราะได้กับเรื่องอับอายที่ลูกๆของเราพูดภายหลังเหตุการณ์ แต่เราจะพูดอะไรได้เมื่อคนในพระธรรมสดุดีบทที่136ทำสิ่งที่คล้ายคลึงกัน อิสราเอลซึ่งเป็นผู้ที่ถูกเลือกสรรและได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้า ได้เฉลิมฉลองความรักมั่นคงที่ทรงมีต่อสิ่งทรงสร้าง และ ต่อพวกเขาเอง แต่ไม่รวมถึงศัตรูของพวกเขานะครับพระธรรมสดุดีร้องเพลงสรรเสริญถวายพระองค์ผู้ทรงตีอียิปต์ทางบรรดาลูกหัวปี คุณผู้ฟังครับ นี่ฟังดูคล้ายกับการตะโกนว่ายิงได้เยี่ยม ให้กับการสูญเสียของแม่ พี่สาวพ่อหรือพี่ชายของใครบางคนหรือไม่ นะครับนั่นคือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องรู้เรื่องราวที่เหลือ โดยแสงแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเท่านั้นที่ทำให้โลกได้รับเชิญให้เป็นครอบครัวเดียวกัน และชื่นชมยินดีไปกับเรื่องราว น้ำตาและเสียงหัวเราะร่วมกันนะครับเมื่อเรายอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และมีชีวิตในพระองค์เท่านั้น ที่เราสามารถจะแบ่งปันความอัศจรรย์ของพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ทุกคน โดยยอมสละพระชนของพระองค์เองเพื่อเรา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่าอะไรคือเหตุผลที่ปรากฏอยู่ในสดุดีบทนี้ถึง26ครั้ง นะครับ และเนื้อความท่อนใดแสดงให้เห็นถึงพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่ร้องบทเพลงสดุดีนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดา ผู้ที่เรามองไม่เห็นด้วยตา ขอบพระคุณที่ให้เรามีเหตุผล ที่จะเชื่อว่านิมิต และความรักที่ทรงมีต่อมนุษย์ทุกคนนั้นดีและยิ่งใหญ่กว่าความรักที่เรามีให้กับตนเองและคนที่เรารัก คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานที่โอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ กับมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง